สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ หนูดีอยากจะขอมารีวิวหนังสือเล่มโปรดของหนูดีนะคะ ก็คือหนังสือ The Healthspan Solution ค่ะ เขียนโดยโภชนากร Plant-based นะคะ คือคุณ Julieanna Hever ค่ะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่เขาพูดถึงว่า how and what to eat to add life to your years นะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยไม่ใช่แค่อายุยืนอย่างเดียวนะคะ แต่เราต้องอายุยืนอย่างสุขภาพดีค่ะ แล้วก็ไม่ต้องป่วยติดเตียงตอนแก่เนาะ ก็อันนี้นะคะ เดี๋ยวดูข้างหลังนิดนึงนี่โอ้เขาบอกว่า don't just live longer live better ไม่ใช่แค่อายุเยอะยืนยาวขึ้นเท่านั้นนะคะ แต่ต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วย แล้วก็อาหารที่เขาแนะนำนะคะ ในเล่มนี้ก็จะเป็น plant based whole food ทั้งหมดเลยนะคะ กินอะไรดีให้อิ่มให้อร่อย แล้วก็ให้อายุยืนค่ะ ก็สำหรับตัว ไอ เอส บี เอ็น นะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากไปหาเล่มนี้ตามนะคะ ก็คงจะต้องสั่งหน่อยนะคะ ถ้าอยู่ในเมืองไทยยังไม่ค่อยได้เห็นว่ามีเข้ามาเลยเนาะ อันนี้ดีก็อ่านไปเยอะแล้ว แต่บอกว่าจะบอกว่าดีเองเป็นเพื่อนกับคุณจูเลียนานะคะ เขาก็เลยเซ็นหนังสือให้หนูดีมานะคะ ในตอนที่เขามาเยี่ยมหนูดีที่เมืองไทยเนาะ ก่อนโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะก็ในเล่มนะคะ เล่มนี้ดีมากนะคะ เขาเขียนคู่กับคุณเรย์โครไนส์ ซึ่งคุณเรย์เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอดีตนักวิทยาศาสตร์ขององค์การ นาซา นะคะ นั่นคือภาพของเขา เขาก็จะพูดถึงสรุปงานวิจัยต่างๆนะว่าเนี่ย อันนี้เห็นไหมคะ จะพูดถึง lifespan กับ health span คือ lifespan เนี่ยอาจจะอายุยืนขึ้นก็จริง แต่เขาจะบอกว่ามันจะมีช่วงเวลาที่ชีวิตมีคุณภาพดีด้วยเนาะ ซึ่งอันเนี้ยก็สำคัญมากๆเลย ในเล่มนะคะ เดี๋ยวเอาอาหาร เนี่ยค่ะ อาหารที่อยู่ในเล่มเนี่ยก็คือในสิ่งที่ดีเอามาตั้งข้างหน้าให้ดูเนี่ยแหละค่ะ สารพัดสิ่งอะอาหารไทยเยอะมากนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบอาหารไทยมากเลยเนาะ ก็จะมีเดี๋ยวให้ดูว่ามีต้มยำอะไรนะก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วย เนี่ยก็จะข้างหน้านะคะ เป็นหนังสือทำอาหารที่แบบมีงานวิจัยข้างหน้าเยอะมากนะคะ reference นู่นนี่ โอ้โห แบบเนี่ย The Food Triangle โอ้เล่มนี้คุ้มเงินมาก แนะนำ แนะนำ เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ย โอ้โห งานงานวิจัยเยอะ นี่ก็จะพูดถึงเรื่องของวัตถุดิบอาหารแต่ละชนิด แล้วเข้าไปที่เมนูต่างๆนะคะ เมนูเขาหนูดีลองลองกินแล้วหลายอย่างนะ ถูกปากคนไทยมากเลยค่ะ เนาะ เนี่ย อันนี้ไหนจะหาก๋วยเตี๋ยวต้มยำให้ดู อุ๊ย น่าภูมิใจตอนเขาแบบ นี่ spicy vegetable powder คือ เอ้ย chowder คือคุณจูเลียนากินเผ็ดมาก นี่ ให้ดูเลย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ inspire จากอาหารไทยของเราเลยค่ะ เจ๋งเนาะ นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ แล้วก็จะมีอ่ะอย่างจานนี้ เนี่ย อันนี้จะเห็นเลยว่าเขากินอาหารเน้นพืชเนี่ย วันหนึ่งกินหลากหลายสีสันมากๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็เรื่องมันหวานมันฝรั่งนี่ก็อย่าได้ขาดเลย เล่มนี้ก็จะด้านหลังก็จะเป็นเมนูอาหาร ซึ่งไอตัวเนี้ยอร่อยมาก มันชื่อว่าศรีราชา stuffed mushrooms ตอนที่เขามาบ้านดีที่เมืองไทยเนี่ย เขามาทำสูตรนี้ให้กินเลยเนี่ย คือเห็นไหมคะ เป็นเห็ดหอมอะแล้วสด แล้วเขาก็จะทำแบบ แบบเอามาอบเอามาทำอะไรปั่นๆอบๆแป๊บเดียวได้กินไม่ยากด้วยนะคะ อร่อยจัง Baked Sweet Potatoes นี่คือไม่ใช่มะละกอนะคะ มันหวานแล้วก็มีโรยหน้านิดนึงโอ้ สารพัดสิ่งเพื่อนๆอ่ะ เล่มนี้ดีมากเลยนะคะ ขอรีวิวว่าคุ้มค่ามากนะคะ แนะนำให้สั่งแล้วก็อาหารที่เขาแนะนำนะคะ เช่นอ่ะมันหวานนะคะ มันเทศ มันไทย มันมือเสือได้หมดเลยนะคะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รงเบอร์รี่อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยค่ะนะคะ พืชผักใบเขียวมีอะไรอีกบ้างอ่ะเอาหนังสือมาตรงนี้นี่นะคะ ก็เอามาให้ดู คือหนูดีก็จะทำตามหนังสือแล้วก็มีผลไม้ จริงๆ อันนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเชอร์รี่นะคะ จะเป็นมะเม่าหมากเม่า ลูกว่าลูกหม่อนอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นตระกูลเบอร์รี่ของไทยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสตรอเบอรี่เนี่ยบางทีนี้มีสดแต่ว่าไม่ใช่ตลอดเวลา ตลอดเวลาคือจะเป็นเบอร์รี่ frozen นะ อยู่ในตู้ freeze เลยเนาะ ข้างบนนะคะ เจ้านั้นคือพีช เดี๋ยวนี้จะเอามาให้ดูใกล้ๆนี่นะคะพีชหนูดีก็ได้มาจาก สวนในเชียงใหม่นะคะ นี่จะมีสารอาหารต่างๆนะคะ phytonutrient phytochemical ต่างๆนะคะ ก็นี่ยกขึ้นมาถึงขั้นแบบเป็นเขียงกันเลยทีเดียวนะ ก็พีชนะคะ มีอะไรอีกอ่ะทับทงทับทิมนะคะ มันหวานมันเทศมันฝรั่งข้าวนะคะถั่วถั่วนี่ดีกินเป็นประจำทุกวันเลยนะคะ นี่ก็จะกินนะคะถั่ว bean นะคะ bean นี่เป็น food group อันนึงเลยนะคะเดี๋ยวก็จะกินนี่เป็นถั่วเมล็ดแห้ง แต่นี่จะมีถั่วกระป๋องด้วยเอามาให้ดู อันนั้นเป็นถั่วแห้งนะคะ นี่ก็จะมีถั่วกระป๋องแบบนี้นะคะ ถั่วดำกระป๋อง ถั่วดำขวดแก้วเนาะ อันนี้คือเป็นของไทยนะ Happy Made เออแบรนด์นี้ดิชอบ เพราะว่าเขาอะคือเป็นถั่วดำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เห็นไหมคะ จะไม่มีโซเดียม ซึ่งบางทีเราซื้อเนี่ย เราต้องอ่านเนี่ยถั่วดำ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำ สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เกลือบริโภคไม่เสริมไอโอดีน ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ วัตถุเจือปนอาหาร ไอ เอ็น เอส ห้าศูนย์เก้า เนาะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะได้เม็ดถั่วที่เรียงสวย แต่ว่าอันเนี้ยถึงเม็ดถั่วเนี่ยจะเกาะติดกัน แต่ว่าเจ้าของแบรนด์เนี้ยเป็นคนไทยแล้วเขาทำกินเอง ซึ่งมันเลยทำให้เขาบอกว่า เฮ้ย มันไม่จำเป็นต้องสวยขนาดนั้น แต่ว่ามันปลอดภัยก็คือไม่มีสารอื่นๆปนเข้ามาเนาะ นี่ก็แนะนำนะคะของ Happy Made ดีชอบมากก็จะมีทีเป็นหลายๆขวดอยู่ในบ้านเลยเนาะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าแบบเฮ้ยถั่วแบบต้มเองกับถั่วกระป๋อง ก็กินถั่วก็ยังดีกว่ากินเนื้อสัตว์ ยังดีกว่ากินโปรตีนจากสัตว์ และยังดีกว่าไม่ได้กินเลย เพราะบางคนบอกฉันขี้เกียจต้ม ไม่เป็นไรค่ะ กระป๋องกระป๋องนะ ข้าวซ้อมมือนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่ดีที่สุดในการต้านอนุมูลอิสระเลยเนาะ แต่นี้เป็นข้าวเหนียวดำนะดีจะมีติดบ้านอยู่ด้วย นอกจากนั้นนะคะ ยังมีพวกผลไม้ต่างๆนะนี่คือแคนตาลูปก็จะมีติดบ้านเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นไม่ได้ปลูกเองนะคะ อยากปลูกเป็นมาก แต่ว่าไม่มีความสามารถจริงๆ อันนี้มาจากฟาร์มออร์แกนิกนะคะ ที่กาฬสินธุ์ของคุณชื่อเขาชื่อจตุรพัฒน์ฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์เนาะ ก็นี่ค่ะ ผักใบเขียวอ่ะอันที่ปลูกเองได้เอาลูกน้อยมาโชว์หน่อยมาโชว์ตัวค่ะลูกผักใบเขียว อันนี้คือผักกวางตุ้งนะคะ เคล อะไรต่างๆที่นี่ปลูกได้เองในสวนผักนะคะ ที่หลังบ้านของหนูดีค่ะอ่ะนี่คือเคลใบหยิกนะคะ เคลไดโนเสาร์กวางตุ้ง แล้วก็ที่ปลูกง่ายที่สุดในหน้าฝนนะคะ ก็คือเจ้านี่มีใครปลูกบ้าง นี่คือผักเขาเรียกว่า อะไรเนาะผักเป็ดเขียว ผักเป็ดเขียวนะคะ บางคนเรียกแบบ watercress ยักษ์ แต่จะมีคนคอยมาแชร์ว่าไม่ใช่นะ นี่คือผักเป็ดเขียว นี่มีทั้งผักเป็ดเขียว ผักเป็ดแดงนะคะ ก็กินกันหึมห้ำมาก มีอะไรอีก นี่เจ้านี่มาจากญี่ปุ่น เจ้านี่ปลูกเองนะคะ อันนี้หอมหวานมันฉ่ำมาก อร่อยมาก ก็เกษตรกรญี่ปุ่นปลูกด้วยดินภูเขาไฟอะเนาะ อันนี้ก็ไม่หวานเลยนะคะ แต่ว่ามีสีม่วงสวยมาก หน้าตาจะปุปุปะปะ แต่ว่าถึงแม้จะไม่สวย แต่น้องอะก็มีสารอาหารที่ดีและครบครัน และเป็นสีม่วงด้วย มีแอนโทไซยานินนะคะ หนูดีก็ไปขุดขึ้นมานะคะ เราขุดขึ้นมาจากสวนผักของเรา แล้วก็สามารถกินได้เช่นกัน นี่ก็ปักปักยอดไปเฉยๆเลยนะคะมีองุ่นนะคะเพื่อนๆ ก็สามารถกินได้เป็นประจำเลยนะคะ องุ่นเขียวองุ่นดำนะคะ ก็จะมีอันนี้คือเคียวโฮ นี่คือ Shine Muscat แต่จริงๆ ก็องุ่นอะไรก็ได้หรือน้ำองุ่นนะคะ ก็จะมีพวกแอนโทไซยานินเนาะ ดีมากๆกับร่างกายของเราเลยค่ะ แล้วก็จะมีเจ้านี่ด้วย ส้มนะคะ อันนี้ก็หนูดีก็จะกินเป็นประจำเลยนะคะ พยายามหาส้มที่ปลอดสารนิดนึง เพราะส้มนี้บางทีปนเปื้อนง่ายนิดนึงเนาะ เนี่ยแหละค่ะ สารอาหารนะคะที่หนูดีกินตามที่หนังสือแนะนำก็จะมีเหล่านี้เลยนะคะ แล้วก็เวลาที่อ่านเล่มนี้ค่ะของคุณจูเลียนาเฮเวอร์โดนพีชทับแล้ว <laughs> ก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจมากขึ้นว่า อ๋อ เอ่อ กินอะไรแบบไหนยังไงดีนะคะ ก็เป็นอีกเล่มที่แนะนำมากๆเลยค่ะ Healthspan Solution ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบการรีวิวหนังสือของดีนะคะ ชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์บอกได้นะคะ เดี๋ยวเอาน้องเคลมาลาพี่ๆเนาะ ก็คอมเมนต์บอกดีได้ค่ะ ถ้าคิดว่าการรีวิวหนังสือเป็นประโยชน์นะคะ หนูดีก็จะมารีวิวแชร์เรื่อยๆค่ะ โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะ ใครยังไม่มีโอกาสได้แบบ follow ช่อง YouTube หนูดี หนูดี Brainworks อย่าลืมไป อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งเตือน follow กันด้วยนะ แล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ โอเคเลยค่ะ สวัสดีค่ะอ๋อลืมบอกมาเป็นหนอนหนังสือกันเถอะค่ะ รักหนังสือไม่มีวันอกหักค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>